นี่ก็กำลังไล่เกี่ยวเปิดหน้างานรอบสองครับ ก็คงจะเกี่ยวอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บงาน งานหมดพอดีครับ ของทีมงานโชคทินภัทรนะครับ ปีนี้ก็ได้มาเก็บเกี่ยวที่อำเภอบ้านด่านนะครับ มา 2 ปีแล้วครับ ปีที่แล้วก็มาครับ คงจะได้มาทุกปีนะครับครั้งนี้ เพราะว่าลูกค้ารอเยอะครับ ปีนี้รถเยอะมากนะครับ ข้าวยังไม่ถึงวันที่ 20 เลยครับ จะหมดแล้วครับ รถเริ่มมาลงวันที่ 5 ครับ วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 19 ครับ ก็เก็บพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ข้าวหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยย้ายกลับกันเกือบหมดแล้วครับ ตอนนี้รถเหลือน้อยแล้วครับ เหลืออยู่สองคันครับ ที่กำลังเดินเก็บ ที่ตกค้างอยู่ครับ เพราะว่ารถเจ้าอื่นกลับกันหมดแล้วครับ ไปร้อยเอ็ดบ้าง แล้วก็ย้ายกลับบ้านบ้างครับ เพราะว่างานช่วงนี้ก็เกี่ยวพร้อมๆ กัน ก็คงจะหมดปีนี้ก็ปีหน้าแล้วเจอกันใหม่นะครับ ในฤดูการเก็บเกี่ยวปี 67 นะครับ เร็วมากครับปีนี้ เกี่ยวไม่ถึง 15 วันนะครับ ครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ